สุดที่รักเอาทุเรียนมาให้ พันอะไรไม่รู้ ลูกนายดูจะเป็นไง เดี๋ยวมาดูเยื่อข้างในนะฮะ เอาทุเรียนกับมะม่วงมาให้ นี่มะม่วง มะม่วงลูกเบ้อเร่อเลย อืมใหญ่กว่าฝ่ามือ ก็เท่าฝ่ามือ อืม เดี๋ยวมาดูทุเรียนกันนะครับผม นี่เยื่อ หนึ่งอันสองอัน สามอันสี่อันห้าอัน ห้าอันนะเยื่อมีแค่นี้ครับผม อืม โลเท่าไหร่วะโลร้อยหกสิบเสียงว่า เราจะไปซื้อเป็นกล่องมาเนี่ยเรานึกว่าลูกมันใหญ่ไงที่เขาจะเอามาให้เรานึกว่าลูกมันใหญ่ แต่เราซื้อเป็นกล่องร้อยนึงก็เยอะเหมือนกันนะเราเข้าดูอยู่เพื่อนมันบอก อันนี้เขาอยากเอามาให้เออร้อยหกสิบร้อยหกสิบเห็นว่า เอามาให้เขาขอบคุณนะฮะแต่ถ้า ถ้าใครแกะไม่เป็นนะฮะก็ใครแกะไม่เป็นไม่ชำนาญนะทุเรียนอ่ะ ก็ไปซื้อเป็นกล่องอะกล่องที่เขาไอ้นี่ไว้แล้วอะใส่เท่าแต่เนื้อทุเรียนไว้แล้วอะเออ มันก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแกะให้น้ำน้ำมันแทงอยู่แม่งแกะยากสับแม่งไงมันใช่เหี้ย ไม่แกะทุเรียนมาหลายปีแกะยากนะกูสับแม่งเลย ไปซื้อเป็นกล่องได้เห็นเนื้อด้วยเอาแต่เนื้อไม่ต้องเอาเปลือกมาให้เกะกะให้หนามมันตำ ร้อยหนึ่งบางที่ก็ได้เยอะเหมือนกันร้อยสองร้อย ได้เห็นเนื้อไปเลยไงถ้าซื้อเป็นเปลือกมาแม่งต้องมารอลุ้นว่าเยื่อมันจะเท่าไหร่ อืมแค่นี้ครับขอบคุณครับเด็กก่อนสวัสดีครับ